มาปิดท้ายกันที่หนุ่มคนนี้เลยคุณผู้ชมนะครับพักหลังเนี่ยต้องบอกว่าเซ็กซี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับน้องสิงโตเดอะสตาร์คุณผู้ชม
อื มหูย
งานนี้ต้องบอกว่าฮอตปลอดแตกมาในชุดว่ายน้ำร้อนฉ่าทำไอจีสะเทือนกับบิกินี่ตัวจิ๋วของเขา
หู สับปะรดหรือเปล่าลายอะไร
เออเป็นหนุ่มหล่อเจ้าของหุ่นสุดล่ำนะครับที่พอลงรูปถอดเสื้อโชว์หุ่นโชว์กล้ามทีไรก็สร้างความฮือฮา
อืม
ได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับสิงโตเดอะสตาร์โดยล่าสุดเนี่ยทำเอาไอจี
ดูแขนดิ
เนี่ยแทบลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมกับภาพในแฟชั่นเที่ยวทะเลแบบคนที่ต้องบอกว่าเปิดเผยทุกอย่าง <laughs> แหวกโชว์แผงหน้าอกขาวๆกล้ามแน่นๆนะครับส่วนแฟชั่นท่อนล่างเนี่ยสิงโตก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังคุณผู้ชม
อืม
คว้ากางเกงว่ายน้ำตัวจิ๋วนะครับทรงรูปสามเหลี่ยมนั่งอวดหุ่นแซ่บแบบไม่มีกั๊ก
ซูมได้ไหม
เออพร้อมกับแคปชั่นไม่อยากเป็นโค้กหรือเป๊ปซี่แต่อยากเป็น
ว่า เออ
body ที่หนึ่งในใจคุณอ่างานนี้ต้องบอกว่า เอฟ ซี หลายๆคนโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆเลย แต่
มีเหรอมีเหรอ
แต่สงสัยมากว่า
<laughs> ว่าอะไร
ชายหนุ่มคนนี้คือใครที่น้องสิงโตลงนี้เหมือนหนุ่มแบบ
อุ้ย
เหมือนแบบหนุ่มบาเรนไหมเธอแบบพวกแบบ พวกพวกพวกแขกขาวอะไรประมาณนี้อ่ะเนี่ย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 
ตะวันออกกลางหน่อยๆอ่าอ่า
เนี่ยให้คุณผู้ชมดูนี่
อุ้ย
นี่
ใช่ฉันว่าใช่
ยังไงเธอ
ฉันว่าใช่แคปชั่นก็แปลไม่ออกอีกอะ
เออ
แต่แต่เขาใส่เป็นรูปหัวใจไง
เออแต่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 เขาจะแบบคือตอนนี้เนี่ยรูปร่างของน้องสิงโตเนี่ยฉันว่าคล้ายๆไปทางแบบหุ่นบาเลนนะหุ่นแบบ
ได้นะ
เนี่ยเธอดูโอ้ มีแหวนด้วยนะแหวนเวิร์น
ซ้ายหรือเปล่า
นี่นี่เออนี่นี่
ต้องดูนะว่าซ้ายจริงหรือเปล่าเพราะบางทีมันกล้องหน้าไง
เออใช่ไหม
ปัดซิปัดขวาซิอุ้ย
นี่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 เธอ
แคปชั่นงั้นไงข้างล่างไง
แต่งเลยไหมครับ ใครสนใจแหวนเพชรแท้ทองคำขาวน้ำงามราคาดีโอเคเข้าใจน้องเข้าใจเข้าใจเออขายของนะ
อ๋อ โอเค โอเค ขายของ อุ้ย
โอ้แต่หุ่นตังแซ่บจริงเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอีกโทรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เมื่อก่อนเนี้ยสิงโตเดอะสตาร์นะคะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าคนชื่อสิงโตหลายคน
โอ
แต่ว่าสิงโตตอนประกวดเดอะสตาร์ยังเด็ก
้ อู้ เธอดูนี่
เด็กแล้วตัวเล็ก
อู้
อุ้ยได้นะ
ได้นะ
ทรงได้เลยพ่อ
ทรงได้เลยหนวดเขาแบบ firm เลยอ่ะอู้ลุคนี้ลุคนี้ลด
เหมาะ ก่อนหน้านี้เหมือนเป็นสจ๊วตไหม
เออเป็นเป็นแบบคล้ายๆขับเครื่องบินไหมที่ที่นางเรียนจบมาเป็นเป็นเป็น
หรือนักหรือนักบิน เออ เออ
ทหารอากาศอะประมาณนี้อะ
เออเออไปเป็นทหารอยู่พักหนึ่งเราก็เลยแบบ
นะ เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมีชุดนางเนี่ยที่นางใส่ชุดเนี่ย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 
เอ๊ะ หลายๆคนก็ติดตามความแซ่บของสิงโตได้นะ
นี่นี่นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เออรับราชการเนาะ
นี่ไง เออรับราชการเป็นทหารอากาศเธอ
โอ้ยพอเอ้ย
อุ้ย นางเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะจากเมื่อก่อนแบบใสๆประกวดเวทีเดอะสตาร์ตอนนี้แบบ
เออ
กล้ามใหญ่มาก
เมื่อก่อนใสๆเป็นเด็กผอมๆ
อ๋อ
แต่สูงอะหุ่นสูง
หุ่นสูงชะลูดเลยคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้กล้ามแน่นมากนะ
ถ้าเกิดว่าพ่อหนุ่มคนนั้นนะก็ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะ
ได้เลยนะ
บอกเลยว่าบนโลกนี้คุณผู้ชมความรักคือสิ่งสวยงามไม่ว่าเราจะ
ใช่
รักกับใครแบบไหนอะไรยังไงความรักคือสิ่งสวยงามจริงๆนะครับ
ค่ะ เออ ใช่นะคะ